ส่วนมาตรการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ สิบสอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เขามีการเพิ่มมาตรการบริหารจัดการทั้งในแง่การอำนวยความสะดวกการดูแลความปลอดภัยและที่สำคัญนะคะ ปีนี้มีมาตรการเยียวยาให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาไทยด้วย คือถ้าประสบอุบัติเหตุไปบาดเจ็บก็จะดูแลตามจริงค่ะ วงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ส่วนกรณีเสียชีวิตจะดูแลวงเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทค่ะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะปีหน้าตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวไว้ที่ สามสิบห้า ล้านคน ดังนั้นในช่วงปีใหม่นี้จึงทำงานร่วมกับ สิบสอง หน่วยงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติก็จะแบ่งการดูแลออกเป็น สี่ กลุ่มหลักๆนะคะได้แก่การอำนวยความสะดวกอาทิการนำระบบเช็คอินด้วยตัวเองด้านพิธีการเข้าเมืองใช้ระบบช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ การป้องกันอย่างเช่นการตรวจสอบความปลอดภัยท่าเรืออุปกรณ์รวมถึงคนขับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางทะเลตรวจติดตามการประกอบธุรกิจนำเที่ยวด้านการเยียวยาก็จะแบ่งเป็นสองกรณีค่ะคือกรณีประสบเหตุเสียชีวิตจะดูแลไม่เกินหนึ่งล้านบาทกรณีประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บประเด็นนี้จะดูแลตามจริงวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะและด้านการประชาสัมพันธ์อย่างเช่นนำเสนอความสวยงามของไทยรวมถึงการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างมีความสุขตลอดการเดินทางด้านนายกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบอกว่าช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมมีนักท่องเที่ยวระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ถ้าเทียบกับปีที่มีสถิติสูงสุดอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่าลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับตัวเลขเที่ยวบินเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนและลดลงเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสอง สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจของนักท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาแล้วก็เริ่มอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ